Welcome to Paris. จ้าแต่ก่อนตรงนี้สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะ โดนถล่ม เราจะมาเล่นสกีที่เยอรมนี สูงมาก สูงมากตกใจอ่ะ Good morning วันนี้เราจะมีบินไปที่ปารีส รอบนี้จะเก็บปารีสเยอรมันนะคะ ไปค่ะนั่งเครื่องบิน สิบสาม ชั่วโมง Good morning ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงปารีสแล้วนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง มาปารีส Terminal หนึ่งทีไรคืองงทุกครั้งเลยอะเวลาไปเอากระเป๋าอะมันแบบอยู่ในวงกตก็เดินตามๆเขาไปนะฮะแต่ไม่รู้จะเดินตามใคร เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นอุโมงค์ขึ้นมั่วไปหมดเลยอะค่ารถไฟเข้าเมืองคนละสิบเอ็ด Good morning ด้านหลังก็คือเซนต์มิเชลนะคะ เป็นน้ำตกเซนต์มิเชลสวยมาก ๆ แล้วแถวเนี้ยเนี่ยมี Christmas market ด้วย และนี่คือ Christmas market นะคะ จะขายแบบพวกถั่ว ของใช้นะคะ เครื่องผ้าพันคอมาการองด้วย มีชีสขายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินครัวซองร้านที่ดังที่สุดในปารีสนะคะ คนต่อแถวเยอะมากตอนนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ คนไทยหรือคนไทยเหรอคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่คนไทยมาต่อคิวกันตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
อ่าดีเต็มเต็มใช่ไหมล่ะ
ข้างในเป็นช็อกโกแลต เขาการันตีแบบได้ถ้วยรางวัลเต็มไปหมดเลยนะครับ เราทานอาหารฝรั่งเศสนะคะ ลาโครเนอร์ร้านนี้เพื่อนที่ปารีสแนะนำมานะคะ อร่อยไหมคะ โอชิเดสกา
อร่อยมาก
เห็นไหมล่ะ อ่า วิธีทานนะคะวิธีกินที่ถูกต้องต้อง
เทน้ำนิดนึง
เทน้ำโอ้ยเลอดีจังว้าว
อื
อืม
ม
อืม
อืม
ร้อน อืม อาหารฝรั่งเศส เนื้อ อืม อืม อร่อยหวานหวานอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อครับ
เป็นร้านในตำนานที่ทุกคนต้องมา
เห็นไหมอืม เพื่อนฝรั่งเศสแนะนำมา จริงๆ เปิด Google เมื่อกี้ วิหารนอตเทอร์ดัมหลังจากโดนไฟไหม้นะคะเขากำลังร่อมซ่อมบูรณะอยู่ ทุกคนอันนี้คือแถวเข้านอตเทอร์ดัมนะ คนตอบประมาณนี้เลยอะ เนี่ย เข้าไปในวิหาร Welcome to Paris เดี๋ยวจะพาลงใต้ดินนะคะ นั่ง แอร์ เอ แอร์ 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 คือรถไฟชานเมืองก็จะมีสาย A B C ส่วนใหญ่ถ้ามาจากสนามบินเนี่ยจะเป็นสาย B ซื้อบัตรนะคะ วันนี้น้องดีมพาซื้อบัตรคนละประมาณสอง
ฟรองจะมา
สองสองยูโร
สองจุดหนึ่งห้า
สองจุดหนึ่งห้า ยูโร บรรยากาศรถไฟในปารีสเป็นไงคะ
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก คือถ้าเป็นสาย แอร์ แอร์ เนี่ยจะเป็นรถไฟสองชั้น แต่ถ้าเป็นสายใต้ดินธรรมดาก็จะเป็นแบบชั้นเดียวคนเยอะมาก
อ๋ออันนี้ใครบอกมา
เพื่อนฝรั่งเศสบอกมา
ใช่ใช่
อืม
อ่า
แอร์
ไอ ไอ ไอคืออะไรครับ
รถไฟใต้ดินออกบ้านนอก
อ๋อ
ออกไปทางนอก เขตนอก
เขตนอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหมือน
ในเมืองในปารีสเมโทร
อ๋อ แอร์แอร์ มันเขียนว่า อาร์ อี อาร์ ใช่ไหมครับ แต่ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า R E R
L O R L O R
L R เดี๋ยวจะพามาอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เห็นหอไอเฟลอีกมุมเพราะว่ามุมฝั่งนู้นคนจะเยอะมาก อ้าว <laughs> เราจะพาไปมุมมหาชนที่คนมาถ่ายรูปตึกกันเยอะมากสวยมากๆ แต่เสียดายอากาศแบบหมอกเยอะเลยวันนี้ กำลังไปที่คาเฟ่ ไปคาเฟ่แต่รู้สึกว่าแถวจะยาวมาก โหยาวจริง อันนี้เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ ที่เห็นหอไอเฟล หอไอเฟลจะอยู่มุมนี้ เลิศเลย อืม สาคูมะพร้าวโรยซอสมะม่วงอร่อยมาก เก็บมุมมหาชนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไป pharmacy เพราะมาฝรั่งเศสเนี่ย ร้านขายยาที่เนี่ยเขาจะไม่ได้ขายแค่ยา เขาจะขายพวกอาหารเสริม พวกครีมต่างๆ ที่ราคาแบบถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้คือ City Pharmacy ราคาลดถูกมากๆเลยนะคะเนี่ย ราคาดีมาก ของมันเยอะแบบนี้เลย เยอะแบบเยอะมาก สัญลักษณ์รถไฟใต้ดินของที่ปารีสจะเป็นแบบนี้เลยทุกอย่าง ปังมากขลังสุดๆ Good morning เช้านี้นะคะ จะพามาทานครัวซองที่แบบเจ้าอันดับต้นๆของปารีสที่อร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงโหคนเยอะมาก นี่เรามาแปดโมงเช้าแล้วนะเนี่ย ร้านนี้เนี่ยเป็นต้นตำรับครัวซองเจ้าดังในเมลเบิร์นเลย เคยได้ยินลูนครัวซองว่าที่อร่อยอร่อยอะไรเงี้ย ตอนไปเมลเบิร์นก็ทานหลายรอบ เขาบอกว่าเชฟอะเรียนมาจากร้านนี้เลยนะเนี่ย เป็นผักโขมครัวซองนะคะ อืม ข้างในจะเป็นชีสแป้งกรอบๆร้อนๆ อืม กำลังไปเยอรมันแล้วนะคะ วันนี้ไปไหนคะพี่ทราย
วันนี้เราจะบินไปมิวนิกกันนะคะ
เอ้ยสวัสดีค่ะ <laughs> ไปมิวนิกว้าวเย้สวัสดีค่ะ เย้ เดี๋ยวถึงมิวนิกแล้วนั่งรถไปที่ไหนนะคะพี่ทราย
ไปเนินแบกต่อจ้า
เจ๊ไปกันต่อ
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
วู้ มีพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ โอ
แต่ถ้าพี่อู๊ดขับก็คือไม่ถึงชั่วโมงถึงเลย
้ ห้านาทีถึงนั่นแบกค่ะ Good morning มาหมาดที่เยอรมันนะคะ มาตอนเช้า ใส่ผุด้วยเพราะว่าคนที่นี่ชอบชอบจุดพลุกัน ยินดีต้อนรับสู่กรุงนูรัมเบิร์กหรือเนิร์นแบกประเทศเยอรมนีนะคะ ข้างหลังคือโบสถ์ฟรานคิเชอร์นะคะ แต่ก่อนเนี่ยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาถูกทำลายหนักมาก แล้วเขาเพิ่งแบบบูรณะใหม่ ต้องอธิษฐานขอพรครบสามรอบแล้วพรนั้นจะเป็นจริง ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นศาลาการว่ากลางเมืองเนิร์นแบกนะคะ ที่นี่เขาก็จะมาจดทะเบียนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นที่จดทะเบียนที่แบบว่าเปิดห้องให้เลย จะไม่เหมือนไทยที่แบบจดก็คือจดอย่างเดียวนะ
อ๋อ อ๋อแต่ที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่มีพย่าน
ใช แล้วเขาจะเขาจะทำเหมือนใน ceremony ของคนฝรั่งอะที่แบบคนนี้คนนี้จะรับคนนี้เป็นภรรยาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยโรแมนติกส
ใชุ่
ดๆเอ้ย
แล้วเขาก็จะเป็นห้องให้เลย
เป็นห้องให้เลยน้องงั้นเราจะมาจดทะเบียนกันที่นี่นะคะ
ใช่ <laughs> ที่นี่หรือฝรั่งเศสเอาดี
<laughs> อ๋อฝรั่งเศสเหรอกัน <laughs> แต่ก่อนตรงนี้สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะโดนถล่มเออสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมโดนระเบิดหนักมากเลยนะคะเนี่ย เนิร์นแบร์ก Castle นะคะหรือว่าพระราชวังนูรัมเบิร์กหรือเนิร์นแบร์กนะคะแล้วตรงนี้จะเป็นป้อมปราการที่แบบว่าดูข้าศึกว่าเขามาตรงไหนแล้วก็เขาสร้างสมัยแบบอัศวินอะหนาวมากแต่ว่าโชคร้ายคือวันนี้วันที่วันที่เขาปิดพอดีเนี่ยปิด
สามสิบเปิดมีบ่อน้ำ
เขาจะมีบ่อน้ำใช่ไหมคะ
ใช่จะมีบ่อน้ำที่ไว้เลี้ยงทั้งเมืองเป็นบ่อที่ลึกที่สุดในเมืองนี้
อ๋อ อ๋อเหรอไว้
ประมาณเอ่อสามร้อยเมตร
ว้าวไว้เอาแบบ
มั้งหรือหกเมตรไม่แน่ใจคือเอาง่ายคือ
ให้ประชาชนทาน
ใช่ถ้าสมมติว่าเทน้ำลงไปอ่ะเราจะ นับเราต้องนับประมาณเจ็ดวิถึงจะได้ยินเสียง
อ่าฮะ โหลึกจริง
ใช่ลึกมาก
ว้าว เมืองประวัติศาสตร์อีกเมืองหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆเลยสำหรับใครที่มาสายสงครามโลกนะคะช่วงในช่วงฮิตเลอร์อะไรเงี้ยเขาโดนแบบโดนทำลายเป็นเมืองที่โดนทำลายหนักมากแต่เขาก็พยายามบูรณะให้เหมือนเดิมซึ่งมันก็จะมีความทันสมัยกับความคลาสสิกที่ยังอยู่ในสมัยอดีตนะคะมาให้เราดู วันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาคึกคืนมากเลย มาขายผักขายผลไม้ใจกลางเมือง คือรูปลักษณ์มันจะเหมือนหม่ำชัยภูมิแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือไส้กรอกเยอรมัน ว้าวมีรัชด้วยทุกคนเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวอร์มากขออนุญาตเข้าไปตำรัชแป๊บนึงนะคะนางเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เลยช้อปปิ้งเลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวอร์มาก ทุกคนแล้วพอเราจะกลับอ่ะเนิร์นแบกคือแดดออกพอแดดออกมันสวยมากเลยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นย่านช้อปปิ้งนะคะใจกลางเมืองก็จะมีซาร่า เอช แอนด์ เอ็ม ทุกแบรนด์เลยแล้วก็คนก็จะมาช้อปปิ้งกันแต่ที่เนี่ยปิดเร็วมากสี่โมงก็เนี่ยเริ่มปิดแล้วคือตอนนี้สี่โมงเย็นเขาน่าจะอยากใช้ชีวิตกับครอบครัวนะคะที่นี่ปิดเร็วถ้ามาให้มาแต่เช้านะคะถ้ามาเช้าคือตลาดวาย มันจะมีความแบบนิ่มๆของไก่กับเนื้อไก่กับเนื้อผสมกันมันนิ่มมากตอนแรกคิดว่าจะแข็งๆอร่อยอ่ะดีอะ แต่แป้งขนมปังเขาแข็งนะคะ เราก็กลับมาบ้านแล้วนะคะวันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นวันสุดท้ายของปีแล้วก็เลยทำอาหารไทยอาหารเกาหลีเพื่อที่จะ Happy New Year ในคืนนี้นะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเมนูอะไรคะเจ๊ ยำมะม่วงแต่ปลาดุกฟูแต่คนทำไม่ฟูนี่มีเมนูอะไรมานำเสนอคะพี่ทราย
มะม่วงค่ะ
ยำมะม่วงนะคะ
กำลังซอยมะม่วงใหญ่เลย
ต่อไปเราจะแลกของขวัญกันนะคะเป็นแบบว่างบอยู่ที่สิบยูโรก็คือซื้ออะไรก็ได้แต่ว่าต้องแบบเป็นชื่อตัวเองของขวัญนั้นต้องชื่อขึ้นต้นด้วยตัวเองเช่นพี่ท็อปก็คือ
ตัวที
ตัวทีก็ซื้อซื้อทอฟฟี่อะไรอย่างงี้ก็ได้
ได้ครับ
อ่า ตอนนี้กำลังรอปีใหม่นะฮะ คือที่เยอรมันเนี่ยเขาจุดพลุกันระหว่างแบบระหว่างบ้านคือน่ากลัวมากๆ ด้านหลังแบบโอ้โหน่ากลัวมาก คืออยากจะจุดก็จุดได้เลยอันตรายนะแบบเนี้ย
Happy New Year นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ค่ะ
นะคะ
Happy New Year ค่ะ Happy New Year ค่ะ Happy New Year กุตาลูว้าว อันนี้คือลิฟต์เยอรมันนะฮะ ลิฟต์เป็นแบบนี้ อยู่บนลิฟต์แล้ว ว้าว สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันนี้ที่ที่เยอรมันเนี่ยคือมันปิดมาหมดเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นหมาดหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้เขาก็จะใช้เวลากับครอบครัวนะฮะ มาเดินเล่นมาเดินอะไรกัน One day booster please and pancake. อันนี้คือน้ำสับปะรดน้ำแครอทน้ำเอ่อ ginger ขิงผสมกันอยู่ในแก้วเดียว Thank you หล่อมากแพนเค้กอ๋อเพื่อนอะไรนะ เพื่อนเยอรมันนำมาเอ่อเพื่อนเยอรมันแนะนำมา
แนะนำมา เป็นแบบเป็นร้านดังที่ทุกคนต้องมา
Yes. มันเป็นร้านที่ดังที่สุดในเนินแบบวัยรุ่นเนินแบบมากัน ดีเลย
ที่นี่ไม่ค่อยมีคาเฟ่
เออ
ชิคๆอะไรเงี้ย
มีร้านเดียวเออชื่อเมนูนี้นะครับดูไบไคเซอร์ชมานปังมาก
อันนี้คนเยอรมันก็แนะนำค่ะ
รูปตรงปก เพื่อนเยอรมันแนะนำมา นี่ไคเซอร์ชมานเป็นขนมของออสเตรีย อ่ะทุกคนชี้พร้อมกันว่าไหนอร่อยสุดหนึ่งสองสามปึ้งอ้าวอันนู้นอ่ะอันนี้น้องไมล่านะคะ น้องไมล่าเป็นเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องไมล่าเนี่ย เป็นล่ามให้เรานะคะ
Können das halt mitnehmen.
Thank you เก่งมาก แปลว่าอะไรคะ
เอมาล่าบอกว่าว่าเอาน้ำไปด้วยได้ไหมคะ
อ๋อเขาก็บอกว่าได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ถึงที่พักแล้ว เย้โห รถแบบโอ้โห หิมะท่วมเลย หิมะตกด้วยวันนี้นะคะอ้าว Good morning น้องดีม หิมะตกอยู่เลยใช่ค่ะ ท้องฟ้าสวยมากข้างนอก ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์บ้านนะคะที่นี่เนี่ยเขาจะมีน้ำหอมพิเศษเป็นน้ำหอมกลิ่นขี้วัว คือบรรยากาศในห้องอ่ะ คือเป็นกลิ่นฟาร์มกลิ่นขี้วัวเลย เรื่องจริง เป็นห้องเป็นบ้านโบราณที่เขามา renovate ให้เป็นโรงแรม เป็นเป็นโรงแรมเป็นน้ำหอมกลิ่นสเปรย์ขี้วัวอย่างเงี้ย กลิ่นเดียวกันเลย กลิ่นมันคือออร์แกนิกมากๆก็จะมีครัวเนี่ยเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ชั้น แล้วก็จะมีอยู่ สิบแปด ห้องนอน แต่ละห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนไม้อ่าเดี๋ยวพาไปดู
ที่นี่มีลิฟต์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ เป็นแบบเดินถ้าเกิดว่าใครกระเป๋าเยอะก็ต้องถือ ส่วนใหญ่บ้านยุโรปหรือโรงแรมยุโรปจะไม่ค่อยมีลิฟต์ของเราเนี่ยจะอยู่ first floor ก็คือชั้นสามนะคะดูดิมันจะเป็นไม้แบบ คือบ้านที่ยุโรปจะบอกก่อนว่าส่วนใหญ่เขาจะปูพรมเนื่องจากเขาจะไม่มีฮีตเตอร์ที่อยู่บนพื้น ดังนั้นเนี่ยพรมเนี่ยจะช่วยทำให้เท้าเราอุ่น แล้วเขาจะใส่รองเท้าเข้าบ้าน เออ ไม่ต้องถอด อ่า ตอนนอนก็ไม่ต้องถอดใส่รองเท้านอนไปเลย นะแต่ว่าก่อนห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมีที่วางรองเท้า คนยุโรปส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นบูทแบบนี้นะคะ เป็นบูทกันหิมะ Hi good morning สวัสดีค่ะ welcome เออ อันนี้นะคะเชิญค่ะเป็นห้องนอนเรานะคะ นอนแล้วหนึ่งคืน
ล็อกๆหน่อย
รกๆหน่อยก็ห้องนอนตรงนี้เนี่ยก็จะมีดูดาวข้างบนได้ด้วย แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำ
อืม
อืม จะเป็นไม้ เป็นไม้หมดเลย
อืม
ใช่ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันไม่อุ่น พรมมันจะทำให้แบบว่าพื้นมันอุ่นขึ้น แต่มันก็ไม่ได้อุ่นเหมือนบ้านเกาหลี
อือหือ
แต่สิ่งที่อุ่นคือห้องน้ำ ห้องน้ำพื้นอุ่นเฉยเลยงง
ใช่เขามีฮีเตอร์นะ
ใช่เขามีฮีตเตอร์เออ
ซึ่งแปลกทำไมไม่ทำให้เหมือนกันหมดทุกห้อง
เนาะ อันนี้เป็นห้องข้าวเช้านะครับ โอ้น่ารักมาก คริสต์มาสข้างนอกหิมะตกสวยมากๆเลยอ่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะ โต๊ะไว้ทานข้าว แล้วก็เขากำลังเตรียมอาหารเช้าให้อยู่นะครับ ข้าวเช้าแบบเยอรมันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเขาก็จะผ่าขนมปังก่อน แบบนี้ใช่ไหมคะ ผ่าขนมปังแบบนี้ อ่า แล้วก็ใส่เนย ใส่เนย ใส่ชีส แล้วก็กินแบบเนื้อทราย yes แบบนี้ค่ะ yes Nutella Nutella เรากำลังจะไปเล่นสโนว์บอร์ดนะคะ เย้ ตอนนี้คือติดปัญหารถมันติดหิมะ เราไม่สามารถไปได้นะคะ มันลื่นมาก มาเล่นสกีที่เยอรมนี
เราจะเก็บให้ครบทุกเส้นนะคะ ในเขาลูกนี้
อุ้ย
วันนี้เราเก็บไปแค่ตอนณตอนนี้คือประมาณ
หนึ่ง
สิบเปอร์เซ็นต์ของเขาเหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ของเขา เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะเหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ไหมสู้โอเค
หนูเราต้องไม่เหนื่อย
เราต้องไม่เหนื่อยนะ
เราเสียค่าลิฟต์ไปแล้วเราต้องไม่เหนื่อย
จริงสี่พันกว่าบาท
ค่ะ
ขึ้นมาเกือบถึงยอดเขาสูงสุดแล้วทุกคนไหวเนาะสูงมากสูงแบบตกใจอ่ะ เออเท่าเขาเอเวอเรสต์ แวะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะชื่อว่า อีดิก้าหมาดจะเป็นแบบนี้นะคะเชอรี่ กล่องหนึ่งก็คือหนึ่งยูโรก็ประมาณ สี่สิบบาทกล่องละสี่สิบบาท ดีใจจังเลยนี่ขอบคุณมากเลยพี่ท็อปลากมาถึงรถไฟเลยอ่ะ love มาก